สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุพนัทคุ้มโหมดหรือครูโอมนะครับ จำได้ไหมครับในตอนที่แล้วครูบอกว่า ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดินครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้น มีพลังงานสูงถึงหนึ่งร้อยล้านจูล และทำให้อุณหภูมิอากาศโดยรอบสูงได้ถึง สามหมื่น องศาเซลเซียสเลยครับ กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้นะครับเกิดจากการที่ก้อนเมฆและพื้นดินนะครับมีความต่างศักย์ไฟฟ้า และความต่างศักย์ไฟฟ้านี้คืออะไรครับ เราจะวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าได้อย่างไร วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนเราลองมาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ จากภาพ ต้องต่อถ่านไฟฉายอย่างไรหลอดไฟฟ้าจึงสว่างครับ มีให้เลือกสามภาพนะครับ คำตอบก็คือ ภาพขอไข่ครับ ในภาพขอไข่นะครับจะเห็นว่า ต่อถ่านไฟฉายโดยเอาขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วลบครับ ซึ่งการต่อแบบนี้จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ในวงจรไฟฟ้าและทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างครับ
แหล่งกำเนิดไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรานะครับมีค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นถ่านไฟฉายก้อนนี้นะครับ มีค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ระบุบนฉลากไว้เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ หรือถ้าเป็นแบตเตอรี่อันนี้ นะครับมีความต่างศักย์ไฟฟ้า เก้า โวลต์ หรือนักเรียนอาจจะเคยเห็นแบตเตอรี่รถยนต์นี้ครับ อันนี้มีความต่างศักย์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ครับ และค่าที่ระบุไว้บนฉลากนี้มันหมายความว่ายังไง ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำว่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ เราจะรู้จักคำนี้ก่อนครับก็คือ คำว่าศักย์ไฟฟ้าครับ
ศักย์ไฟฟ้าเป็นค่าของพลังงานที่มีอยู่ในประจุไฟฟ้า ซึ่งจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า เมื่อต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ากับจุดสองจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าแตกต่างกัน จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่จากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่า เราจะเรียกความแตกต่างระหว่างศักย์ไฟฟ้าสองจุดว่า ความต่างศักย์ไฟฟ้าครับ โดยความต่างศักย์ไฟฟ้าเป็นความแตกต่างของพลังงานไฟฟ้าระหว่างจุดสองจุดต่อหน่วยประจุ แทนด้วยสัญลักษณ์ V และมีหน่วยเป็นโวลต์ครับ
ในการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าเราจะใช้เครื่องมือวัดที่เรียกว่าโวลต์มิเตอร์ครับ เครื่องนี้เลย ซึ่งจะเห็นว่ามีหน้าตาคล้ายๆกับแอมมิเตอร์ใช่ไหมครับก็คือมีส่วนของหน้าปัดแล้วก็ขั้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากแอมมิเตอร์ก็จะเห็นเล็กๆตรงนี้ โวลต์มิเตอร์นะครับจะใช้สัญลักษณ์ V ครับ ส่วนแอมมิเตอร์จะเป็นตัว A ครับ คราวนี้การต่อโวลต์มิเตอร์นะครับ เราจะเอาขั้วของโวลต์มิเตอร์ไปต่อคร่อมระหว่างจุดสองจุดที่ต้องการวัดครับ โดยให้ขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ ต่อเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง และให้ขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ ต่อเข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำครับ จะเห็นว่าขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์มีหลายขั้วใช่ไหมครับ แต่ละขั้วเนี่ยก็จะรองรับความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุดแตกต่างกัน เช่น สาม โวลต์ สิบห้า โวลต์ สามสิบ โวลต์ แล้วก็ สามร้อย โวลต์ครับ คราวนี้เราจะเลือกขั้วบวกที่เหมาะสมได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองไปต่อจริงๆกันเลยครับ อันดับแรกเราจะวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าของถ่านไฟฉายกันครับ เราจะมาดูกันว่าค่าที่วัดได้เนี่ยจะตรงกับค่าที่ระบุไว้บนฉลากหรือไม่ครับ โดยครูจะนำปลายของสายไฟฟ้าที่ต่อจากขั้วของโวลต์มิเตอร์นะครับ มาต่อเข้าที่ถ่านไฟฉาย โดยให้ขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ ต่อกับขั้วบวกของถ่านไฟฉายครับ แล้วก็ขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ ต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายครับ ซึ่งขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์นะครับ ครูจะใช้ ขั้วที่มีค่าสูงที่สุดก่อนก็คือ สามร้อย โวลต์ครับ นักเรียนลองไปทำดูนะครับ แล้วก็มาดูผลกันครับ ครูจะวัดแล้วนะครับ เอาขั้วบวกกับขั้วลบมาต่อนะครับ นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นว่าเข็มเบนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ซึ่งครูไม่สามารถอ่านค่าได้เลยครับ ดังนั้นครูจะลองเปลี่ยนขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ ให้มีค่าน้อยลงมาครับ ก็คือมาที่ สามสิบ โวลต์ครับ อ่า จะเห็นว่า เข็มเบนได้มากขึ้นใช่ไหมครับ เราพอจะอ่านค่าได้แล้วครับ ที่ขั้วนี้นะครับ สามสิบ โวลต์ เราต้องอ่านค่าโดยใช้ตัวเลขแถวล่างสุดครับ ซึ่งในแต่ละช่องเล็กนะครับ จะมีค่าอยู่เท่ากับ หนึ่ง โวลต์ครับ ซึ่งเข็มของเราเนี่ยเบนมา หนึ่ง ช่องครึ่งครับ ดังนั้นค่าที่อ่านได้จึงเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ คราวนี้ครูจะลอง เปลี่ยนขั้วต่ำลงมาอีกครับ เป็น สิบห้า โวลต์ครับ ก็จะเห็นว่าเข็มเบนได้มากขึ้นครับ เวลาอ่านค่านะครับ เราจะใช้ตัวเลขแถวที่สองจากด้านล่างครับ ซึ่งแต่ละช่องนะครับ มีค่าเท่าไหร่ จะเห็นว่าจากเลขศูนย์ถึงห้านะครับ มีทั้งหมด สิบ ช่อง ดังนั้นแต่ละช่องเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ครับ ซึ่งเข็มของเราเนี่ยเบนมาประมาณ สาม ช่องครับ ดังนั้นค่าที่อ่านได้จึงเป็น สาม คูณ ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ คราวนี้เราจะใช้ขั้วสุดท้ายกันครับ ก็คือขั้ว สาม โวลต์ครับ
อาจจะเห็นว่าเข็มเบนได้มากเลยใช่ไหมครับ เวลาเราอ่านค่านะครับ เราก็จะใช้ ตัวเลขแถวที่สองจากด้านบนครับ ซึ่งจะเห็นว่าจากตัวเลขศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสิบช่อง ดังนั้นแต่ละช่องเล็กนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ครับ ซึ่งเข็มของเราเนี่ยนะครับ เบนเกินเลขหนึ่งมาครับ ทั้งหมด ประมาณสามช่องครึ่งครับ ดังนั้นค่าที่อ่านได้เนี่ยจึงเป็น ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ครับ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ในการวัดแต่ละครั้งนะครับ ก็จะได้ค่าใกล้เคียงกันครับ ก็คือประมาณเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ใกล้เคียงกับค่าที่อยู่บนฉลากครับ แต่นักเรียนจะเห็นได้ว่ายิ่งเราเปลี่ยนขั้วบวกนะครับ ให้มีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็จะอ่านค่าได้ละเอียดและถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ
จากกิจกรรมเมื่อกี้เราก็จะพบว่า ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่เราวัดได้จากถ่านไฟฉายนี้นะครับ จะมีค่าใกล้เคียงกับค่าที่ระบุบนฉลากใช่ไหมครับ ดังนั้นต่อไปนี้ถ้าเราจะใช้โวลต์มิเตอร์ไปวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราทราบค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ในการเลือกขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์เนี่ยนะครับ เราก็สามารถเลือกขั้วบวกได้ โดยเราจะเลือกขั้วที่มีค่ามากกว่าและใกล้เคียงกับค่าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ครับ ในการเลือกขั้วบวกนี้ เราจะเลือกขั้วไหนดีครับ ระหว่าง สาม โวลต์ สิบห้า โวลต์ สามสิบ โวลต์ แล้วก็ สามร้อย โวลต์ ถ้า สาม โวลต์ ต่ำไปใช่ไหมครับ แต่ถ้า สามสิบ โวลต์นี้ มากกว่า แต่ก็มากเกินไปเมื่อเทียบกับ สิบห้า โวลต์ ดังนั้นครูจะเลือกใช้ขั้ว สิบห้า โวลต์ครับ อันนี้คือกรณีที่เราทราบค่าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าใช่ไหมครับ และในกรณีที่เราไม่ทราบค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าล่ะครับ ก็ให้เราเลือกใช้ขั้วบวกที่มีค่าสูงที่สุดก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ต่ำลงไปครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับโวลต์มิเตอร์ครับ คราวนี้เราจะมาลองวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้าที่อยู่ในวงจรไฟฟ้ากันครับ โดยหลอดไฟฟ้าที่ครูใช้นะครับ จะเป็นหลอดไฟฟ้า หก โวลต์ครับ ซึ่งจะต่อกับถ่านไฟฉาย สี่ ก้อน ก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็จะมีสวิตช์แล้วก็สายไฟฟ้าครับ อ่า คราวนี้ ในการเลือกขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์นะครับ เราจะเลือกยังไง เรามาดูที่ความต่างศักย์ไฟฟ้าของถ่านไฟฉายกันครับ เราใช้ถ่านไฟฉายทั้งหมด สี่ ก้อน ก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ โดยถ่าน สี่ ก้อนนี้ต่ออนุกรมกันครับ ดังนั้นความต่างศักย์ไฟฟ้าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าของเราก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ เท่ากับ หก โวลต์ครับ ซึ่งในการเลือกขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์นะครับ ต้องเลือกความต่างศักย์ไฟฟ้าที่มากกว่าแหล่งกำเนิดครับ แต่ว่ายังใกล้เคียงกับแหล่งกำเนิด ดังนั้นครูจะเลือก เป็น สิบห้า โวลต์ครับ ก็เสียบสายลงไปเลยครับ ขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ ส่วนนี้เป็นขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ครับ ซึ่งในการต่อ นะครับ เราจะวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้าใช่ไหมครับ เราก็จะต่อโวลต์มิเตอร์เนี่ย คร่อมหลอดไฟฟ้าครับ ซึ่งขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ต้องต่อเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉายครับ เราก็ไล่มาเลยครับ มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะนำขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ต่อตรงนี้ครับ ส่วนขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ ก็จะต่อเข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉายครับ ก็คือตรงนี้ไล่มา ตรงนี้ใช่ไหมครับ ต่อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกดสวิตช์ครับ แล้วก็มาอ่านค่าบนโวลต์มิเตอร์กัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปทำดูนะครับ ทำเสร็จมาดูผลกันครับ ครูจะสับสวิตช์แล้วครับ ก็จะเห็นว่าหลอดไฟฟ้าติดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข็มของโวลต์มิเตอร์ก็เบนด้วยครับ เรามาลองอ่านค่ากันครับ เราเลือกขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์เป็น สิบห้า โวลต์ ดังนั้นเวลาเราอ่านค่าเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวเลขแถวที่สองจากข้างล่างครับ เข็มของเรานี้ชี้อยู่ระหว่างเลขศูนย์ถึงเลขห้าใช่ไหมครับ ซึ่งระหว่างเลขศูนย์ถึงเลขห้าเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ช่อง ดังนั้นแต่ละช่องเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ครับ ซึ่งเข็มของเรานี้ชี้มาที่ประมาณช่องที่แปดครับ ดังนั้นค่าที่อ่านได้จึงเป็น แปดคูณด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สี่ โวลต์ครับ ดังนั้นค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้าในวงจรนี้จะมีค่าเท่ากับ สี่ โวลต์ครับ ดังนั้นถ้าต้องการทราบค่าของความต่างศักย์ไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า สามารถวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าได้โดยการต่อโวลต์มิเตอร์ คร่อมระหว่างจุดสองจุดที่ต้องการวัดครับ การต่อโวลต์มิเตอร์ต้องพิจารณาขั้วให้ถูกต้อง โดยต่อขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ เข้าทางด้านขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง และต่อขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ เข้าทางด้านขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำครับ ถ้าครูต่อโวลต์มิเตอร์ผิดโดยการต่อสลับขั้วบวกกับขั้วลบ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูนะครับ ครูจะสลับขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครูจะกดสวิตช์ดูนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าเข็มของโวลต์มิเตอร์เบนไปในทิศทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับ ซึ่งอาจทำให้โวลต์มิเตอร์เสียหายได้ครับ
การเลือกใช้ขั้วบวกที่เหมาะสมในการวัด ต้องใช้ขั้วบวกที่มีค่าสูงกว่า และใกล้เคียงกับค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับ โดยทั่วไปเรามักจะทราบค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เราสามารถเลือกขั้วบวกที่เหมาะสมได้ แต่ในกรณีที่เราไม่ทราบ ก็ให้เราเลือกใช้ขั้วบวกที่รองรับความต่างศักย์ไฟฟ้าที่มีค่าสูงสุดก่อนครับ เพราะถ้าเราเริ่มต้นวัดโดยใช้ขั้วบวกที่มีค่าน้อยกว่าค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าจริงในวงจร อาจทำให้โวลต์มิเตอร์เสียหายได้ครับ แต่ถ้าเราวัดแล้วพบว่าเข็มเบนเพียงเล็กน้อย ก็ให้เปลี่ยนขั้วบวกไปเป็นขั้วที่มีค่าน้อยกว่า จนสามารถอ่านค่าได้ครับ เราลองมาตอบคำถามกันนะครับ ถ้านำโวลต์มิเตอร์มาวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า โดยต่อขั้วของโวลต์มิเตอร์ที่ตำแหน่งเดียวกันในวงจรไฟฟ้าดังภาพครับ คำถามก็คือ ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้จะเป็นเท่าใด เพราะเหตุใดครับคำตอบก็คือ วัดได้เป็นศูนย์ครับ เนื่องจากเราวัดที่ตำแหน่งเดียวกันในวงจรไฟฟ้า ที่ตำแหน่งเดียวกันนี้ ค่าศักย์ไฟฟ้าย่อมเท่ากันครับ ดังนั้น ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าจึงเป็นศูนย์ครับ มาดูอีกข้อนะครับ เมื่อต่อโวลต์มิเตอร์ระหว่างอุปกรณ์ไฟฟ้า โดยใช้ขั้วบวกที่รองรับความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุดของโวลต์มิเตอร์เป็น สิบห้า โวลต์ เข็มของโวลต์มิเตอร์ชี้ดังภาพครับ คำถามก็คือค่าที่อ่านได้เป็นเท่าใดครับเราใช้ขั้วบวกที่รองรับความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงสุดของโวลต์มิเตอร์เป็น สิบห้า โวลต์ ดังนั้นในการอ่านค่านะครับ เราก็ต้องดูที่สเกล สิบห้า โวลต์ ก็คือแถวที่สองจากด้านล่างครับ คราวนี้มาดูที่เข็มนะครับ เข็มของเราเนี่ยชี้ไปไม่ถึงเลขห้าใช่ไหมครับ โดยชี้ที่เข็มที่เส้นที่เก้า ซึ่งสังเกตดูนะครับ จากค่า ศูนย์ถึงห้า โวลต์เนี่ย เราแบ่งเป็น สิบ ช่อง ดังนั้นแต่ละช่องเนี่ยจึงจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ เข็มของเราชี้มาที่ช่องที่เก้า ดังนั้นค่าที่อ่านได้จึงเป็น ศูนย์จุดห้า คูณ เก้า ครับ เท่ากับ สี่จุดห้า โวลต์ครับ วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เรารู้ว่าความต่างศักย์ไฟฟ้า คือความแตกต่างระหว่างศักย์ไฟฟ้าของจุดสองจุดครับ ศักย์ไฟฟ้าเป็นค่าของพลังงานที่มีอยู่ในประจุไฟฟ้า ซึ่งจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า โดยกระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่จากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง ไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำ ความต่างศักย์ไฟฟ้าจะแทนด้วยสัญลักษณ์ V มีหน่วยเป็นโวลต์ครับ การวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าจะทำได้โดยการต่อโวลต์มิเตอร์ครอบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการวัดครับ การต่อโวลต์มิเตอร์ก็ต้องพิจารณาขั้วให้ถูกต้อง โดยต่อขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์เข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูง และต่อขั้วลบของโวลต์มิเตอร์เข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย ซึ่งเป็นจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำครับ
ตอนนี้เรารู้จักปริมาณทางไฟฟ้าสองอย่างแล้วครับ ก็คือกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ไฟฟ้าครับ ซึ่งในวงจรไฟฟ้าปริมาณทั้งสองนี้จะมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร ติดตามกันในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ